ยามสนธยาคลี่คลุมเหนือปีกเหล็กของสกายฟีนิกซ์เที่ยวบิน บี เค เค เอ็น อาร์ ที แพรวาแอร์โฮสเตสสาวสวยก้าวย่างอย่างสง่างามไปตามทางเดินแคบๆ ทว่าในใจกลับว้าวุ่นกว่าทุกคราวที่ผ่านมา นี่ไม่ใช่เพียงเที่ยวบินธรรมดา แต่คือการกลับมาสวมรอยของเครื่องบินลำนี้ หลังจากอุบัติเหตุสะเทือนขวัญเมื่อ สาม ปีก่อน ที่นักบินผู้ช่วยนภัสหักหานทำร้ายกัปตันจนหมดสติ ก่อนที่เขาจะลาจากโลกนี้ไปอย่างปริศนาบนเครื่องลำเดิม ภูดิตกัปตันผู้รอดชีวิตจากวันนั้น ยังคงทำหน้าที่อย่างเงียบงัน ดวงตาฉายแววหวาดระแวงยามมองไปยังประตูห้องนักบิน ส่วนปณิธิ หัวหน้าพนักงานต้อนรับที่อยู่ในเหตุการณ์ ก็ดูไม่ต่างกัน ทั้งคู่ดูไม่สบายใจอย่างที่ควรจะเป็น ขณะที่แพรวากำลังจัดแจงให้ผู้โดยสารเปิดที่บังแสง ก็พลันเหลือบไปเห็นเงาทะมึนของใครบางคนสะท้อนในกระจกหน้าต่าง ชายชุดนักบิน ใบหน้าเลื่อนราง ดวงตาโบไร้แวว แพรวาขยี้ตา มองซ้ำอีกครา แต่ก็ไร้เงาใดๆ คงตาฝาดไปเอง ถ้าปลอบใจตัวเอง แต่แล้วเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังจากด้านหลัง กลับมาหาฉัน แพรวาสถานเฮือก พยายามไม่สนใจ เมื่อเธอเดินไปที่ส่วนหัวเครื่องบิน รอยขีดข่วนเป็นทางยาวที่ประตูห้องนักบินก็ปรากฏแก่สายตา เหนือขึ้นไปเล็กน้อย บริเวณกระจกห้องน้ำ รอยนิ้วมือเปื้อนสีแดงจางๆ ปรากฏเป็นตัวอักษร เขาเอาฉันไป ความเย็นยะเยือกลามเลียไปทั่วร่าง แพรวารู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องปกติ เธอรีบใช้มือที่สั่นเทาเช็ดมันออกไปอย่างรวดเร็ว ความคิดหนึ่งแล่นเข้ามาในหัว หรือเรื่องราวเหนือธรรมชาติในอดีตกำลังจะย้อนกลับมาทวงคืน เธอเลือกที่จะเก็บงำเรื่องนี้ไว้ในใจ ระหว่างที่เครื่องลอยละลิ้วสู่ท้องฟ้า แพรวากำลังเตรียมอาหารเพื่อบริการผู้โดยสาร สายตาเธอเหลือบเห็นตุ๊กตานักบินตัวหนึ่งวางอยู่บนตู้อาหาร ราวกับมีชีวิต ตุ๊กตาตัวนั้นลอยขึ้นกลางอากาศ หมุนวนไปรอบๆอย่างน่าขนลุก ก่อนจะพุ่งเข้าหาเธอ แพรวาหลบได้ทัน ตุ๊กตาพุ่งชนเข้ากับผนังเครื่องบินจนแตกกระจาย เผยให้เห็นคราบสีแดงจางๆ และทันใดนั้น ร่างโปร่งแสงของผู้ชายคนหนึ่งก็ปรากฏขึ้น ใบหน้าซีดเซียว ดวงตาโบไร้แวว ใช่แล้วนภัสเขากำลังจ้องมองเธอด้วยแววตาที่ว่างเปล่า ร่างนั้นจางหายไปในพริบตา แพรวาตัวสั่นงันงก ความกลัวกัดกินหัวใจจนชา แพรวารีบสาวเท้าไปยังห้องนักบิน เพื่อจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กัปตันภูดิตฟัง แต่เมื่อเธอหันกลับมาก็ต้องช็อกอีกครั้ง ตุ๊กตานักบินที่แตกไปก่อนหน้านี้ บัดนี้กลับมาอยู่ในสภาพสมบูรณ์ วางอยู่บนแผงควบคุมในห้องนักบิน ตุ๊กตาค่อยๆ ขยับแขน ชี้ไปทางกระจกหน้าต่าง แพรวาหันไปตาม เมื่อมองเข้าไปในกระจก เธอก็เห็นภาพของนภัสอีกครั้ง คราวนี้เขาใช้ภาษากายสื่อสารกับเธอ ฉันถูกบังคับ ทันใดนั้น เครื่องบินก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ไฟในห้องโดยสารดับวูบลง เหลือเพียงแสงสีแดงสลัวสลัวจากไฟฉุกเฉินส่องสว่าง แพรวาหันไปมองที่จอควบคุม ภาพความทรงจำเมื่อสามปีก่อนฉายซ้ำให้เห็น ภูดิตและปณิธิกำลังข่มขู่นภัสบังคับให้เขารับเงินที่ได้จากการทุจริตที่พวกเขาร่วมกันก่อนภัสปฏิเสธ ลั่นวาจาว่าจะนำเรื่องไปแจ้งผู้ใหญ่ ความโกรธแค้นปะทุขึ้นในใจของทั้งสองคน พวกเขาร่วมกันทำร้ายนภัสและจัดฉากทุกอย่างให้ดูเหมือนว่านภัสเป็นผู้กระทำผิด ก่อนที่เขาจะลาจากโลกนี้ไปอย่างน่าเศร้า เมื่อภาพความทรงจำอันน่าสะพรึงกลัวสิ้นสุดลง เครื่องบินก็กลับมานิ่งสนิท ไฟในห้องโดยสารติดขึ้นตามปกติ ทุกอย่างกลับสู่สภาวะสงบ ราวกับไม่เคยมีสิ่งใดเกิดขึ้น แพรวาสัมผัสได้ถึงความสั่นเทาในร่างกาย แต่เธอรู้ดีว่าสิ่งที่เธอเห็นไม่ใช่ภาพลวงตา หากแต่เป็นการเปิดโปงความจริงจากวิญญาณผู้ตายทว่าเมื่อไม่มีหลักฐานใดๆ นอกจากเรื่องเหนือธรรมชาติที่เธอเผชิญ เธอจึงเลือกที่จะเก็บงำความลับนี้ไว้ในใจ ทันทีที่เครื่องบินลงจอดอย่างปลอดภัยที่สนามบินนาริตะ แพรวายื่นจดหมายลาออกจากสายการบินสกายฟีนิกซ์ทันที เธอไม่อาจทนทำงานร่วมกับคนทั้งสอง ที่หลอกลวงทุกคนได้ แม้ไม่สามารถเปิดโปงความจริงได้ แต่เธอจะไม่มีวันลืมความลับที่ถูกเปิดเผยบนเครื่องบินลำนั้น ขณะที่เธอกำลังก้าวเท้าเดินจากไป แพรวาเดินผ่านภูดิตและปณิธิที่กำลังยืนสูบบุหรี่อยู่คล้ายๆ และถัดจากนั้นเธอเห็นเงาร่างของนภัสยืนอยู่ข้างๆทั้งสองคนอย่างไม่ห่างไปไหน แพรวารู้ได้ทันทีว่า กรรมที่ทั้งสองคนก่อไว้กำลังจะตามทันอย่างแน่นอน และคงเหลือเวลาอีกไม่นาน ก่อนที่ความจริงจะถูกเปิดเผย และพวกเขาจะต้องชดใช้ในที่สุด